สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับอาจารย์อาร์มอีกแล้วนะครับสำหรับสูตรนะครับเป็นวิธีการคิดนะครับตัวเลขหรือว่าแนวทางนะฮะด้วยตนเองนะครับก็คือแนวทางฮานอยพิเศษหรือจะไปใช้กับฮานอยปกติฮานอย VIP ก็ได้นะครับผมสามารถดัดแปลงได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้ตลอดชีพเลยนะครับเพราะทุกสูตรที่ผ่านมาอาจารย์ที่อาจารย์ลงให้นะครับก็จะเป็นสูตรที่ใช้ตลอดชีพนะครับหลายๆคนที่นำไปใช้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้หรือนะครับปรับให้เข้าแนวทางกับตัวเองได้นะครับผมอาจารย์ต้องให้เข้าใจก่อนว่านะครับทุกการลงทุนนะครับย่อมมีการผิดพลาดหรือทุกการลงทุนย่อมมีบาดแผลนะครับนักรบออกรบยังมีบาดแผลเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันนะแต่นี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม นะครับสนับสนุนนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม อาจารย์ยกนะครับยก ผลนะครับมาทั้งหมด7วันก็คือ1อาทิตย์เนาะวิธีใช้สูตรนะครับก็คือหลัก10บนบวกหลัก10ล่างนะครับหลัก10บนบวกหลัก10ล่างนะครับย้ำนะครับย้ำนะ วันที่1นะครับ3ตัวท้ายนะครับออก2 2 7นะครับ8 3นะครับผม เราจะใช้หลัก10บนก็คือ2ใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็หลัก10ล่างก็คือ8นะครับผม เรานำไปบวกกันได้ เท่าไหร่ได้10ใช่ไหมครับอาจารย์เขียนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับได้10เราไม่เอาเนาะ เราตัด1ออกนะครับเอาแค่0นะครับ0แล้วไปนับต่ออีก1แต้มนะครับก็จะได้0 1นะครับ เราไปดูกันนะครับว่า0 1เราไปเล่นมินิมาราธอนนะครับไปเล่นมินิมาราธอนหรือว่านะครับจะไปรูด19ประตูก็ตามนะครับผมนะเราไปดูว่าผลที่ได้ไหมในวันที่2นะครับ ผลที่ออกมาก็คือ902 07 2เด้งเลยนะครับ2เด้งเลยนะครับผม หลัก10บนก็0หลัก10ล่างก็0นะครับเอา0กับ0ไปบวกกันได้เท่าไหร่นะครับก็ได้0เนาะ0นับต่อไปอีก1ก็ได้1เนาะ ก็จะได้0 1นะครับเราก็ ไปดูนะครับว่า วันที่3นะครับเข้าไหมนะครับเราไปดูผลนะครับ6 8 6นะครับ40เข้าไหมเข้านะครับผมเข้าแล้ว3วันรวดแล้วนะ3วันรวดแล้วนะสำหรับนักมินิมาราธอนหรือว่านักมาราธอนนะครับ ที่จะกดลิฟต์ขึ้นลิฟต์ชั้นใต้ดินหรือว่าขึ้นชั้นบนชั้นล่างอะไรก็แล้วแต่พิจารณานะครับสำหรับคนที่ดูอาจารย์อยู่นะครับผม อันนี้นะครับเป็นเพียงแค่วิธีการคิดนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเราไปต่อกันเลยนะครับเอาหลัก10บนก็คือ8นะครับ8มาบวกหลัก10ล่างก็คือ4 8บวก4เท่ากับ12 12เราตัด1ออกเราเอาแค่2นะครับ2แล้วเรานับต่อไปอีก1ก็เป็น2 3นะครับ เราไปดูครับสายมินิมาราธอนเป็นยังไงนะครับในวันที่4ผลรางวัลที่ออกมานะครับ3ตัวท้ายนะครับคือ3 8 3แล้วก็ล่าง3 3โอ้โหคนกดลิฟต์นี่ชั้นบนชั้นล่างนี่มาหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าจะกี่เด้งดีนะเด้งๆเด้าๆนะ เต็มเต็มเลยนะครับผม เราได้หลัก10บนก็คือ8ใช่ไหมครับแล้วก็หลัก10ล่างนะครับก็คือ3นะครับ8บวก3เท่ากับ11นะครับเราเอาเพียงแค่1ตัวท้ายตัวหน้าเราไม่เอาปล่อยทิ้งไปนะครับเราเอาแค่1แล้วก็มานับต่ออีก1คะแนนนะครับแล้วก็ได้1 2ใช่ไหมครับเราไปดูครับผลกันวันที่5นะครับ ผลวันที่5ก็คือ98207นะครับมาไหม นักวิ่งก็ได้นะครับนักกดลิฟต์เที่ยวห้างก็ได้นะครับผมโอเคเข้าเลย2เต็มๆเลยใช่ไหมนะครับผม เราเอาหลัก10บนก็คือ8นะครับหลัก10ล่างก็คือ0 8บวก0เท่ากับ8 8นะครับได้เท่าไหร่ นับต่ออีก1แต้มก็คือ8 9ใช่ไหมครับ8 9เรามาดูนะครับ วันนี้น่าจะสะดุดแล้วแหละวันที่6นะเพราะว่าไหลมาแบบ5วัน6วันซ้อนแล้วเนาะอันนี้เพียงแค่อาจารย์ยกเพียงแค่ 5-6 วันมาให้ดูเพียงแค่นั้นว่าจริงๆแล้วมันไหลยาวกว่านี้ด้วยนะครับมาสะดุดวันที่6นะครับวันที่6ผลก็คือนะครับ60231นะครับเรายังไปต่อเรายังคิดว่า ต้องเดินต่อแน่ๆนะครับต่อให้สะดุดยังไงเราก็ไปต่อนะครับเพราะคนเรานะครับถึงจะล้มก็ยังยืนได้ต้องลุกขึ้นใหม่ลุกขึ้นสู้ใหม่เนาะเอาหลัก10บนก็คือ0นะครับมาบวกกับ3นะครับได้3 4ใช่ไหมครับ นักวิ่งรอดไม่รอด รอดสิครับวันที่7นะครับผมรอดไปนะครับ4กับ3นะครับแล้วเราก็หลัก10บนก็คือ8นะครับหลัก10ล่างก็คือ0 8บวก0เท่ากับ อะไร8นะครับนับต่ออีก1เป็น8 9นะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับแนวทางวันที่8เด้อนะครับแนวทางวันที่8ก็คือ8 9นะนักวิ่งมินิมาราธอนแล้วก็ สายกดลิฟต์เที่ยวห้างนะชั้นบนชั้นล่างนะครับก็กดเบาๆแล้วกันนะครับก็ดูนะครับอันนี้เป็นพิจารณาเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม ฝากไว้นะครับถ้าใครอยากติดตามอาจารย์นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่อง YouTube ด้วยแล้วก็อาจารย์ก็จะมีเทคนิคแล้วก็การสอนนะครับวิธีการคิดแนวทางต่างๆมาให้เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลแนวทางหวยประเทศเพื่อนบ้านก็คือลาวนะครับผมแล้วก็ธกส.ออมสินอย่างนี้นะครับแล้วก็ฮานอยนะครับผมอาจารย์ก็จะมาลงให้เรื่อยๆเนาะนะครับส่วนใครอยากติดตามแบบรวดเร็วทันใจก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับที่อาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมแล้วก็ยังมีช่องทาง LINE ด้วยนะครับ @inw นะครับผม @inw นะครับ9 9 9 9 3 ตัวนะอย่าลืมนะฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ